เล่ห์รักวังต้องห้ามคือซีรีส์ที่ตรงตามแบบฉบับของละครน้ำเน่าที่ฉันชอบมาก ไอตระกูลเล่ห์รักต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความมันความแซ่บอยู่แล้วเนาะพอมันเป็นเรื่องราวในวังอ่ะเธอมันก็จะมีความซับซ้อนเยอะแยะมากมายแล้วมันก็จะมีประเพณีต่างๆนานาที่เราได้สนุกกับการเรียนรู้อ่ะเป็นเรื่องราวของนางเอกเข้ามาอยู่ในวังด้วยความรู้สึกอยากจะแก้แค้น พี่สาวของนางเคยมาอยู่ในวังก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วพี่สาวของนางเนี่ยก็ตุยเย่ไป ซึ่งการตุยเย่เนี่ยหลายคนบอกว่าผูกคอเนาะโดนขับไล่ออกจากวังแล้วนางก็ไปจบชีวิตตัวเองเนาะแต่จริงๆอะนางรู้สึกว่าไม่ใช่ เพราะว่าร่องรอยที่ศพอะมันเหมือนโดนทำร้ายมากกว่านางก็เลยพาตัวเองเข้ามา ความแซ่บมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกเลยเว้ย ก็คือมีบรรดาแบบชะนีต่างๆ นานาที่มาอยู่ในเลเวลเดียวกับนางอะซึ่งนางก็จะต้องเจอกับการที่ต้องแบ่งชนชั้นกันน่ะ นางก็ใช้ไหวพริบของนางที่สามารถกำจัดคนไปได้ทีละคนทีละคนแบบแนบเนียน ซึ่งฉลาดมาก มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพร มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับฝีไม้ลายมือในการปักเย็บของนางเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเรื่องของสมุนไพรเนี่ยมันแซ่บมากจริงๆ มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งนะที่มันเห็นความฉลาดของนางเอก ให้คนอื่นมาใส่ร้ายตัวเอง แล้วสุดท้ายจะพิสูจน์ด้วยหลักฐานว่าเห็นไหมว่าฉันโดนใส่ร้าย ด้วยการไปกินสมุนไพรชนิดหนึ่งเว้ย และไอ้สมุนไพรชนิดนี้เนี่ยมันจะทำให้ท้องโต ทำเป็นแบบโอ๊ยคอยลูบท้องเลย ทุกคนก็จะเฮ้ยแน่ๆเลยอะนางต้องไปมีอะไรกับพวกบรรดาองครักษ์ต่างๆ แล้วนางก็ต้องท้องแน่เลย ป
No.
รากฏสุดท้ายก็คือมาพิสูจน์เลยจ้ะ ให้หมอหลวงมาพิสูจน์ได้เลยจ้ะ ฉันไม่ได้ท้อง แล้วก็ด้วยหลักฐานก็คือไม่ได้ท้องเนาะตัวของนางเอกเนี่ยเข้าใจว่าพระเอกก็คือสวีข่ายเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าพี่ของตัวเอง ก็เลยเหมือนแบบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้ๆพระเอกใช่ปะตัวของนางเอกเนี่ยไม่ได้รักในตอนแรกมาด้วยความแค้นอย่างเดียวแต่พระเอกก็รักไปแล้ว มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกมีโมเมนต์มุ้งมิ้งของพระนางอะเธอ ซึ่งจริงนางเอกก็รักนั่นแหละ แต่ ตัวของสวีข่ายอะนางเป็นน้องชายของฮองเฮาไง ซึ่งฮองเฮาก็คือเหมือนพี่สาวคนที่สองของนางเอกอะเธอด้วยเขาวางตัวละครที่มันทำให้เรารู้สึกแบบ มันมีผ่อนหนักผ่อนเบา โอ้ยเธอแล้วตัวนางเอกก็ฉลาดเป็นกรด ใครก็เอานางไม่ลงจริง ๆ คือนางเนี่ยนะสามารถที่จะรอดพ้นจากทุกๆสถานการณ์คือด้วยบทมันมาด้วยบทเข้าใจว่ามันน้ำเน่าแต่มันน้ำเน่ามีเหตุมีผลนึกออกปะแล้วที่สำคัญความสัมพันธ์ของตัวละครอะตัวของฮ่องเต้ที่ไม่ได้มีความรักให้กับสนมองค์ไหนเลยอีสนมทั้งหลายก็แสบมากแสบเป็นหลายเฉดสีเลยค่ะแสบแบบเข้มข้นแสบแบบแซ่บๆแสบแบบพาสเทลมีหลายเฉดสีที่นางเอกจะต้องต่อกรด้วยแล้วก็ต้องเอาชนะให้ได้ด้วยไหวพริบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าบรรดาสนมเหล่านั้นนะไม่มีใครที่จะสามารถเอาหัวใจของฮ่องเต้ไปได้ปรากฏฮ่องเต้หลงรักนางเอกเว้ยซึ่งคนที่ดูเรื่องนี้ก็เชียร์ฮ่องเต้เหมือนกันเพราะเขาสามารถที่จะ cast ฮ่องเต้มาได้แบบไม่ได้แก่ มันเลยทำให้เรารู้สึกได้ถึงความหวังว่าแบบใช่เธอต้องไปอยู่ในจุดสูงสุดคือจะต้องไปอยู่ใกล้ๆกับฮ่องเต้แต่ประเด็นก็คือสวีข่ายไงน้องชายฮองเฮาน่ะก็เป็นที่หมายปองของสาวๆโธ่ ทุกคนก็เชียร์แล้วมันก็จะมีเส้นเรื่องของความบอบช้ำอยู่คือข่ายอะรักนางเอกไปแล้ว แต่ตัวนางเอกอะเป้าหมายก็คือจะมาแก้แค้นไง คือมันจะมีตอนที่แบบว่าเขาให้ทำถุงหอมให้อะคือการให้ถุงหอมกันอะแปลว่าเป็นการบอกรักกัน การรับรักเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย นางเอกก็ทำให้ข่ายแล้วข่ายก็เก็บเอาไว้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเธอมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบมันดูเพลิดเพลินมากเลยอะแล้วมันทำให้ฉันมีความรู้สึกแบบสนุกจังเลยที่จะได้ลุ้นว่าตกลงแล้วนางเอกเนี่ยจะแก้ปัญหาในแต่ละ solution ที่เข้ามาอย่างไร มันจะมีคนนู้นแกล้ง มันจะมีคนนี้ทำร้ายต่อหน้าทำร้ายลับหลังเธอสนุก เล่ห์รักวังต้องห้ามตอนนี้มีพากย์ไทยแล้วด้วยในไอฉีอี้ เดี๋ยวว่าฉันนะ ฉันยอมรับว่าฉันเชย ก่อนที่ฉันจะดูซีรีส์เรื่องล่าสุดของข่าย ฉันขอดูเรื่องนี้ก่อนเพราะว่า ข่ายหัวโล้น ข่ายหัวโล้นข่ายยังหล่อเอางี้ก่อน เออ นั่นแหละที่เป็นเหตุผลให้เริ่มดู แต่สุดท้ายก็คือติดเดินเรื่องเพราะมันสนุก จริง เล่ห์รักวังต้องห้ามในไอชีอีจ้ะ